ควงคู่กันไปรับทรัพย์ในฐานะพิธีกรเปิดงาน Discover สมุทรปราการเสน่ห์ที่คุณไม่เคยรู้เคมีเข้ากันดีๆไม่มีตกเลยละค่ะสำหรับพิธีกรคู่หูคู่ซี้ต้นหอมศกุนตลาและบอยพิษณุงานนี้ทั้งคู่ก็ออกมาเผยถึงกระแสที่แฟนๆลุ้นให้เป็นคู่จิ้นกันว่าเห็นสนิทกันมากทำงานเข้ากันดีแต่ก็ไม่มีวี่แววจริงๆค่ะเพราะโอกาสที่จะได้รับงานคู่กันน้อยมากๆถึงแม้ว่าจะมีติดต่อเข้ามาเยอะก็ตามแต่พอถามว่าจะมีโอกาสสลัดผ้าถ่ายเซ็กซี่คู่กันไหมงานนี้ไม่ขอปฏิเสธแต่ออกปากขอคอนเซปต์แซ่บๆหน่อยก็แล้วกันค่ะ
นี่ติดต่อได้นะ เอาจริง ๆ เดี๋ยวจะสลัดผ้าสองคนเลยจริง ๆ ถ่ายคู่เลย เออ มาสิมา
เออได้ได้ ต้อง erotic แบบว่าสุดๆลากไส้ออกมาแบบ
สุด
ชอบค่ะ
ๆชอบมากเลยครับ ชอบมากอยากให้จ้างงานคู่จริง ๆทำงานและสบายใจมาก
ใช่เพราะว่าทำงานด้วยกันมันรู้กันนะคะแต่ว่าจะติดเรื่องคิวมากกว่า
ครับสนุกสนานมาก
ไม่ได้ปัญหาเรื่องข่าวเรื่องคิว
อืม
คือเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนจนแบบเป็นเพื่อนด้วยจิตและวิญญาณกันไปแล้วอะค่ะแล้วมันก็ไม่มีโอกาสที่จะพัฒนาไปเป็นอย่างอื่นเพราะหอมรู้สึกว่าความรู้สึกของการเป็นเพื่อนอะมันดีมาก
ครับครับ อืม
ถ้าเกิดว่าเขาเป็นแฟนแล้วเขาเป็นแฟนที่เลวมาก มันจะลำบากชีวิตหอมอะค่ะว่าเป็นเพื่อนอยู่ระดับแค่นี้ดีกว่า